ที่ไม่ได้อยู่ใน MV
เฮ้ย
ซีนนั้นคือซีนที่พวกเรา7คนเนี่ยปั้นดินด้วยกัน
จริงปะเนี่ย
ครับผม
ปั้นด้วยกัน7คนเลย แต่ทำไมทุกคนถึงไม่เห็นรู้ไหมครับ ไม่รู้ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับแนท
มันมีอยู่คนหนึ่งครับผมที่ทำให้ซีนนั้นเนี่ยต้องถูก cancel และ 03 เนี่ย รับจบถ่ายถึงดึกเลยเป็นซีนปิดให้กับทุกคน
อ่า
และคนนั้นก็คือ
ไหน
มันจะเป็นใคร ไปได้
ไหนพี่แนทไม่มาเลย
เสียงคิดว่าใครคิดว่าใคร
เฉลยไปมอสเฉลยไป
คนเนี้ยเขารับใช้ประเทศชาติวันนั้น
เออ
เขาต้องบึ้นบึ้นไปเลย รับใช้ประเทศชาติทำความดีต่อสังคม ไปเลือกตั้ง
และคนคนนั้นก็คือ
ถูกต้องครับ พี่ภูมิถูกต้อง
ถูกต้องครับพี่ภูมิ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซีนนั้นเลยไม่ได้ถ่าย พวกผมเลยต้องรับจบกัน3คน ผมให้ทุกคนทายว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือไม่จริงครับ
และเรื่องของ03ลายเป็นเรื่องจริงหรือหลอกครับตึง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 
เป็นเรื่องหลอกครับผม
อ่า
แต่
เดี๋ยว
แต่ภูมิต้องไปเลือกตั้งจริงๆวันนั้น
ไปเลือกตั้งจริงๆ แต่ว่าวันนั้นน่ะกองเสร็จเร็วมากเพราะเรารู้กองรู้ว่าเอ้ยทุกคนต้องมีหน้าที่ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างซีนที่อยากถ่ายก็คือถ่ายครบเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ครับ
อ่า